ພວກເຈົ້າ ຂ້ອຍເຫັນໂພສນີ້ນະ ຄົນແຊຫຼາຍຫຼາຍ ຢູ່ປາກເຊ ຫຼືວ່າແຂວງຈຳປາສັກ ເພິ່ນຈະບໍ່ຮັບເงิນຕາຕ່າງປະເທດເນາະ ເພິ່ນຮັບເພິ່ນກໍຈະໄລ່ເຣດຕ່ຳ ນະຄອນຫຼວງເຮົາໄດ້ວ່າຈັ່ງໃດ ຖ້າວ່າທຸກຄົນທົ່ວປະເທດພ້ອມໃຈກັນເນາະ ຊື້ຂາຍເປັນເງິນກີບ ຂ້ອຍຄິດວ່າມັນອາດຈະໃຫ້ເຣດເງິນນະຫຼຸດລົງເນາະ ບໍ່ຫຼຸດລົງມັນກໍຈະບໍ່ເພີ່ມຂຶ້ນໄປຫຼາຍກວ່ານີ້ ເພາະວ່າຄັນຖ້າໃຜຈະໃຊ້ຈ່າຍເງິນຕາຕ່າງປະເທດແມ່ນຈະໄປແລກຢູ່ທະນາຄານໃຫ້ມັນເຂົ້າເປັນລະບົບ ພ້ອມໃຈກັນເຮັດແບບຊີ້ທົ່ວປະເທດຄືຊິດີເນາະ ຊົມເຊີຍເດີ້ແຂວງຈຳປາສັກເດີ້ ເປັນແບບຢ່າງທີ່ດີຫຼາຍ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ คือผมเปิดคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจกันนะครับ เป็นคลิปวิดีโอของสาวลาวนะครับ ที่เธอออกมาอัดคลิปพูดถึงเกี่ยวกับร้านค้าในสปป.ลาวนะครับ ร้านหนึ่งนะ ร้านหนึ่ง ซึ่งเธอบอกว่าเห็นดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำได้แบบนี้เนี่ยนะฮะ อัตราเงินกีบที่เฟ้อของลาวเนี่ยทำแก้ปัญหาได้แน่นอน นะฮะ อันนี้เป็นความเข้าใจของสาวลาวนะครับ แล้วก็ความเข้าใจของคนลาว ผมเชื่อว่าอีกหลายๆคนเข้าใจว่า ถ้าเกิดว่ามีมาตรการที่แบบ คนลาวใช้เงินกีบ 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 มันช่วยได้นะ ต้องบอกว่าช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถช่วยได้ทั้งหมด นะฮะ อย่างสาวลาวคนนี้ที่เธอออกมาพูดว่าเป็นความเข้าใจของคนลาวนะ คือผมไปฟังหลายๆคนคนลาวที่พูดเนี่ย เป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆนะฮะของคนลาวที่มีความคิดเห็นแบบนี้นะครับ คือผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าประเทศลาวเนี่ยทำเหมือนกันทั้งประเทศเลยเหมือนที่สาวลาวคนนี้หรือว่าร้านค้าที่เธอยกตัวอย่างมาทำ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสปป.ลาวรู้ไหมครับอะไรจะเกิดขึ้น จะไม่มีใครเข้าไปท่องเที่ยวในสปป.ลาวเลย นะจะไม่มีใครเข้าไปท่องเที่ยวในสปป.ลาวเลยเพราะว่าพวกคุณเล่น ตัดเรทเงินตามอำเภอใจนะครับตัดเรทเงินตามอำเภอใจโดยไม่เป็นไปตามกลไกของทางตลาด นะครับผมมองว่าวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับผมก็ คือเธอยกตัวอย่างเป็นเงินเงินไทยนั่นแหละเงินบาทนั่นแหละครับคือว่าตัวเลขที่มันพูดขึ้นก็คือว่า หนึ่งบาทเนี่ยแลกได้เพียงแค่สี่ร้อยกีบนะครับคือมันมันตัดกลไกการตลาดเพราะทุกวันนี้เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมหนึ่งบาทสามารถแลกได้ประมาณเจ็ดร้อยกีบ ถึงจะไม่ถึงเจ็ดร้อยกีบมันก็ปริ่มๆใกล้เคียงอันนี้หมายถึงธนาคารของรัฐเลยนะเราไม่พูดถึงพวก กระเป๋าสะพายอย่างนี้แลกตามหน้าด่านโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับคือเรทมันตอนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ลาวเนี่ยร้านค้าในลาวเขาบอกว่าประกาศก็คือไม่รับ เงินเงินเงินตราต่างประเทศ <coughs> ไม่ไม่ใช่ว่าไม่รับไปซะทีเดียวนะครับก็คือรับอยู่ รับแต่ว่าจะกดเรทลงมาเพียงแค่หนึ่งบาทเพียงแค่สี่ร้อยกีบถ้าลาวทำแบบนี้ นักท่องเที่ยวจะหายเกลี้ยงเลยนะฮะต่อให้ลาวเนี่ยจะใช้เงินกีบก็ตาม <coughs> คนลาวจะใช้เงินกีบก็ตามอย่าลืมนะครับว่าสปป.ลาวเนี่ย ไม่ใช่ว่าเงินกีบของพวกเขาเนี่ยจะสามารถซื้อสินค้าได้ทุกอย่างในโลกนี้แล้วลาวเนี่ยมีการติดหนี้ โดยเฉพาะจีนโดยเฉพาะต่างชาตินะครับเปอร์เซ็นต์นี่มันสูงมากๆแล้วที่สำคัญเวลาต้องเอาเงินไปจ่ายเขาเนี่ยต้องใช้เงินตราต่างประเทศไปจ่ายแล้วเงินกีบลาวไม่ได้มีมูลค่ามากพอที่จะสามารถไปจ่ายเงินตราต่างประเทศได้ถ้าลาวทำแบบนี้นะฮะสิ่งที่จะตามมานี่คือเยอะแยะมากมายเลยนักท่องเที่ยวหดหายเงินที่จะได้เข้าในประเทศเนี่ยเผลอๆจะหดหายไปเรื่อยๆนะครับเอาตรงๆนะผมเห็น ผู้นำลาวออกมาพูดว่าให้คนลาวเนี่ยกลับมา ประเทศลาวกลับมาทำงานที่ลาวเพื่อพัฒนาลาวโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ ลาวเนี่ย นะฮะถูกพัฒนามาสี่สิบจะห้าสิบปีแล้วยังพัฒนาได้เท่านี้นะครับผู้นำไม่ได้จริงใจกับการที่จะบริหารประเทศนะฮะผมบอกเลย ลาวน่ะควรจะก่อนที่จะทำรถไฟความเร็วสูงนะฮะทำไมไม่ทำถนนให้มันทั่วประเทศก่อน นะฮะจริงๆคำนี้มันใช้ได้ผลจริงๆนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าการสัญจรที่มันสะดวกสบายนักท่องเที่ยวก็อยากไปเที่ยวนะครับเดินทางไปที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวว่าถนนเส้นนี้ไปไม่ได้ติดลมติดฝุ่นติดโคลนติดดินติดอะไรเยอะแยะมากมายปัญหาเหล่านี้มันทำให้คนที่ไปเที่ยวสปป.ลาวแล้วมันน่าเบื่อเหมือนที่สาวเวียดนามเธอเคยออกมาพูดนะครับว่าเธอการมาเที่ยวลาวเนี่ยบางคนเนาะเขาไม่ได้อยากจะมาลุยแบบขนาดนั้นคนลุยๆแบบนั้นมันมีแหละแต่ว่าคนไปเที่ยวมันมีหลายรูปแบบเวลาที่เขาไปเที่ยวบางคนเขาอยากไปเที่ยวสบายๆความเข้าใจเขาว่าเออลาวก็คงมีถนนนู่นนี่นั่นการไปเที่ยวลาวก็คงจะไม่ลำบากอะไรแต่นี่สรุปไปครับถนนเป็นทั้งฝุ่นเป็นทั้งโคลนเป็นทั้งดินนะฮะอยากให้คนลาวแก้ปัญหาได้จริงๆอ่ะผมแนะนำให้ลาวพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐานแล้วลาวอ่ะจะเป็นเมืองนึงนะครับลาวเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเมืองที่เป็นแลนด์ล็อกเนาะนะครับผมไม่มีทางออกสู่ทะเลนะฮะ แล้วพอเราไม่มีทางออกสู่ทะเลเนี่ยอาชีพหรือว่าธุรกิจที่มันพอจะเป็นไปได้ก็คืออาจจะ ทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวบูรณาการแหล่งท่องเที่ยวไปเลยเต็มที่เลยนะครับแต่ที่ผ่านมาสิ่งที่เราเห็นเนาะสิ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือว่า วัดโบราณต่างๆนะครับ ก็กลับกลายเป็นหรือว่าสวนไหหินอะไรอย่างเงี้ยครับผมกลับกลายให้ชาวจีนเข้าไปสัมปทานนะครับ แล้วสิ่งที่ลาวทำนะผมก็ไม่รู้นะ ผู้นำเขาคิดยังไงนะครับ การที่ให้จีนมาเช่าสัมปทาน เก้าสิบเก้า ปี จริงๆผมไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายนี้นะ ถึงไทย มีการประชุมกันแต่ผมเชื่อว่าคงไม่ผ่านหรอกนะครับ เป็นเพียงแค่แนวความคิดนะครับผมเห็นคนลาวบางคนออกมาพูดเรื่องนี้อยู่นะว่าโอ้เนี่ยเดี๋ยวไทยก็ให้คนอื่นมาเช่า เก้าสิบเก้า ปี บอกเลยครับเขาเป็นมันเหมือนเป็นแนวทางเนาะนะครับ มันยังไม่ได้เข้าประชุมในสภาเลยนะครับ ยังไม่ผ่านเหมือนกัญชาครับผมเหมือนกัญชาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ ปิดเป็นกัญชาปิดเปลี่ยนมาเป็นยาเสพติดประเภทห้าเหมือนเดิมแล้วนะครับ เหมือนกัญชานะครับ เนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนไม่ได้นะครับผมแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้ก็คือว่าเห็นสาวลาวเนี่ย เธอออกมาพูดถึงเรื่องร้านค้าในลาวแล้วก็ให้คนลาวถ้าเกิดคนลาวเนี่ยรวมใจกันทำแบบนี้คืออยู่เมืองลาวใช้เงินกีบนะครับไม่รับเงินตราต่างประเทศถ้าทำได้มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์มากดเรทเงินนะครับอย่างเช่นนี่มันคือกดเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะหนึ่งบาทเนี่ย ตอนนี้มันเจ็ดร้อยกว่ากีบใช่ไหมคุณอยู่ๆคุณมันตัดให้เหลือสี่แสนเอ้ยสี่ สี่ร้อยกีบอย่างเงี้ยนะครับผมว่าลาวเนี่ยจะซวยเอานะครับจะไม่มีคนไปเที่ยวเอานะฮะอ่ะก็นั่นแหละครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ผมเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังวันนี้ครับเกี่ยวกับประเด็นสปป.ลาวเนาะเขาออกมา ว่านะครับถ้าเกิดว่าไม่รับเงินตราต่างประเทศแล้วกดเลยถ้าเกิดใครจะเอาเงินกีบเงินตราต่างประเทศไปใช้เนี่ยคือกดเรทต่ำๆไปเลยนะครับผมว่ามันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะครับผมผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆถ้าเกิดลาวนะครับอยากจะให้ค่าเงินกีบมันเสถียรภาพแล้วก็ไม่ได้เฟ้อแบบนี้ก็คือว่านะฮะก็คือว่าต้อง อ่า เรียกนักลงทุนเข้าไปลงทุนในสปป.ลาวนะครับผมก็จะได้เงินเป็นก้อนเยอะๆเนาะแล้วก็ ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มากๆซึ่งซึ่งลาวเนี่ยถ้าใครเคยไปเที่ยวลาวนะจะต้องบอกว่าลาวเนี่ยมี แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆแต่เพียงว่าขาดการ ปรับปรุงขาดการพัฒนานั่นเองนะครับผมก็คือเอาง่ายๆถ้าใครที่เคยไปเที่ยวสปป.ลาวที่เคยไปแบบลุยทุกที่เลยอะนะครับทุกคนรู้แหละว่ามันไปลำบากมากๆไปยากมากๆนะฮะไปทำตรงนั้นให้มันดีนะครับเชื่อว่าลาวเนี่ยจะได้รับเงินตราต่างประเทศเยอะๆแล้วก็ลดโครงการเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆลงอย่างไอ้เช่นไอ้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยถ้าทำมาแล้วก็ขอให้มันจบเพียงเท่านี้แหละนะครับผมอย่าไปทำโครงการอื่นมาอีกนะครับยิ่งถ้าเกิดสร้างหนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าต่อไปอนาคตภายภาคหน้าเนาะว่าสปป.ลาวเนี่ยเขาจะกู้หนี้ยืมสินอะไรมาอีกอันนี้เราก็แค่เอามาพูดคุยกันนะครับผมเราไม่มีสิทธิ์ไปคัดค้านหรือว่าอะไรเขามันเป็นประเทศของเขานะครับแต่ว่า สิ่งที่เราจะพูดสิ่งที่ผมพูดมาก็คือว่า เห็นพวกถ้าเกิดว่าเราจะไปเที่ยวสมมติผมจะไปเที่ยวลาวเงี้ยจู่ๆมากดเรทเงินอย่างเงี้ยผมผมก็เดินหนีแล้วครับผมไม่ไปเที่ยวแล้วกลับเลยนะฮะนะนั่นคือสิ่งที่จะตามมาถ้าเกิดคุณกดเรทเงินนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับผมสวัสดีครับ